สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายนนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงของเดือนตุลาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นจัดว่าเป็นไพ่แห่งโชคลาภลำดับที่สามนั่นเองนะครับไพ่แห่งโชคลาภลำดับที่หนึ่งนั้นนั่นก็คือไพ่ The Sun นั่นเองลำดับที่สองนะครับนั่นก็คือไพ่หนึ่งเหรียญหรือว่าไพ่ Eight of Pentacles นั่นเองนะครับดังนั้นเมื่อไพ่แห่งโชคลาภลำดับที่สามนะครับมาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center นั้นนั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นจะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่นั่นเองนะครับถามว่าผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะครับผมดูจากไพ่ทั้งหมดสิบใบนี้แล้วท่านจะเห็นอะไรครับท่านจะเห็นไพ่เหรียญค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับถูกต้องแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นไพ่เจ็ดเหรียญไพ่แปดเหรียญไพ่เก้าเหรียญไพ่สิบเหรียญและไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีพูดง่ายๆก็คือว่าจากไพ่ทั้งหมดสิบใบนั้นห้าใบเป็นไพ่การเงินที่ดีมากๆอยู่ตรงนี้แล้วถ้าดูตามนี้นะครับดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ถ้าไม่มีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่เคราะห์ใหญ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่ต้องบอกว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่ในรอบ สิบสอง ปีเลยนะครับแต่ถ้ามีไพ่ใบนี้แล้วผมก็ตีให้เลยนะครับว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นจะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่ในรอบ หก ปี หรือว่าดวงแห่งที่สุดดีที่สุดในรอบ หก ปีนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับเอาล่ะนะครับก่อนที่เราจะไปคุยกันถึงเรื่องของโชคลาภการเงินของผู้ที่เกิดราศีสิงห์แล้วแล้วก็ไปคุยที่ความหมายของไพ่ใบแรกก่อนนะครับก็คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั่นเองนะฮะไพ่ใบนี้ก็ตามที่ผมบอกนะครับว่าเป็นไพ่แห่งโชคลาภนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าปัญหาอุปสรรคและวิบากกรรมทั้งปวงของท่านนั้นกำลังจะหมดสิ้นไปนั่นเองนะครับต่อไปนี้สิ่งดีๆโชคลาภจะเข้ามาแทนที่นั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้บอกได้เลยนะฮะว่าแม้กระทั่งสภาพจิตใจของท่านหากที่ผ่านมาจิตใจของผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นมีปัญหาว้าวุ่นวุ่นวายมากๆเลยนะครับพอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นจิตใจของท่านจะเริ่มโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นนั่นก็หมายความว่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆนั้นได้ถูกแก้ไขหรือว่ามีทางออกที่ดีแล้วนั่นเองนะครับส่วนผู้ที่เกิดราศีสิงห์ท่านใดนะครับถ้าหากว่าในช่วงที่ผ่านมาเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนตุลาคมร่างกายของท่านนั้นจะเริ่มดีขึ้นบางทีบางท่านนั้นมีคนรู้จักนะครับแนะนำไปหาคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญในโรคที่ท่านเป็นอยู่นะครับเมื่อเข้ารับการรักษาทานหยูกทานยาเวลาผ่านไปไม่นาน สองสาม วันร่างกายของท่านนั้นเริ่มดีขึ้นและอีกไม่นานนะครับร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นยังให้โชคให้ลาภเกี่ยวข้องกับการงานตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนบางทีบางท่านนั้นได้ปรับตำแหน่งใหม่และนอกจากนั้นตัวท่านเองยังมีโชคมีลาภเกี่ยวกับธุรกิจการค้าการขายจะดีเป็นพิเศษในช่วงของเดือนตุลาคมนั่นเองหลังจากที่ไม่ดีมานานมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นตัวท่านเองยังจะมีโชคมีลาภทางการเงินก็ตามที่ผมบอกไปว่าไพ่การเงินของท่านใบใหญ่ๆมารวมอยู่ตรงนี้แล้วคิดเอาเองก็แล้วกันนะครับว่าดวงการเงินการทองของท่านนั้นจะดีขนาดไหนเฮงขนาดไหนและปังขนาดไหนนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับ และนอกจากนั้นไพ่ใบนี้ยังให้โชคลาภจากการเสี่ยงดวงด้วยนะครับคนที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ไพ่ใบนี้แหละนะครับเป็นไพ่หนึ่งในสามที่จะให้โชคลาภจากการเสี่ยงดวงหรือว่าโชคลาภที่จะได้เงินได้ทรัพย์มาอย่างไม่คาดฝันนั่นเองนะครับ แม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวอยู่ในตำแหน่งที่สองจริงอยู่นะครับว่าไพ่ใบนี้นั้นถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ให้ระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนั่นเองนะครับคุณผู้หญิงบางท่านนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคที่อยู่ในช่องท้องอย่างเช่นมีปัญหาเกี่ยวกับพวกมดลูกมดลูกไม่ค่อยดีนั่นเองบางท่านปวดท้องอาจจะต้องมีการไปผ่าตัดมดลูกอะไรประมาณนี้โรคที่เกี่ยวข้องกับการรักษาที่อาจจะหายากสักนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพวกความดันเบาหวานอะไรประมาณนี้นะครับต้องใช้เวลาและที่สำคัญก็คือต้องทานหยูกทานยาตลอดแบบนี้นั่นเองนะครับหรือไพ่ใบนี้ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักความรักมีปัญหามีความขัดแย้งอาจจะเลิกราหย่าร้างกันไปนะครับบางทีบางท่านนั้นอาจจะเสียทรัพย์หรือบางท่านนี่นะครับผมอาจจะเสียญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ไปแบบนี้ก็ได้แต่ผู้ที่เกิดราศีสิงห์อย่าเพิ่งไปกังวลอย่างที่ผมบอกว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุ้มภัยอยู่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพราะว่าไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นจะมีพลังอำนาจนะครับที่จะไปกดทับให้ไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวไพ่เคราะห์นี่นะครับแสดงผลได้น้อยลงนั่นเองนะฮะฉะนั้นตัวท่านเองก็ไม่ต้องไปกังวลใจ แต่ถ้าหากว่าจะให้สบายใจก็อยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นได้มีโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนมีโอกาสทำบุญใส่บาตรมีโอกาสนะครับที่จะถวายสังฆทานบริจาคทรัพย์สร้างบุญในลักษณะแบบนี้หรือว่าจะทำบุญด้วยการซื้อโลงศพผ้าห่อศพอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับมอบให้กับมูลนิธิถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆเมื่อทำบุญเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราส่วนบางท่านนะครับผมที่ชอบทำบุญด้วยการนั่งสมาธิฝึกจิตอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นบุญละเอียดมากๆนั่นเองนะครับและเมื่อตัวท่านเองนั้นทำบุญไปแล้วนี่ถือว่าเป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์แล้วก็ทำบุญรับโชคใหญ่ก็แล้วกันนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่สองดาบนั่นเองนะครับไพ่สองดาบนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารนั่นเองนะครับหรือว่าพวกข้อมูลข่าวสารต่างๆผู้ที่เกิดราศีสิงห์หลายๆท่านนี่อาจจะสนใจเกี่ยวกับเหตุบ้านการเมืองสนใจเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆของโลกนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาข่าวคราวเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีต่างๆข่าวที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจต่างๆแบบนี้ก็ได้ตัวท่านเองในช่วงเดือนตุลาคมนั้นจะให้เวลากับเรื่องของข้อมูลข่าวสารค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นสื่อหลักหรือว่าจะเป็นสื่อทางโซเชียลต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่สองดาบนั้นยังตีความหมายได้ว่าธุรกิจการงานที่จะดีสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงของเดือนตุลาคมก็คือธุรกิจการงานที่ผ่านสื่อออนไลน์นั่นเองนะครับอย่างเช่นบางทีบางท่านนั้นต้องขายของผ่านสื่อออนไลน์เป็นพ่อค้าแม่ขายที่มีการไลฟ์สดขายของผ่านสื่อออนไลน์ก็จะมีคนมาสนใจมีคนมาชมมาติดตามเยอะแล้วก็มีคนมา เอฟ มาซื้อสินค้าของท่านเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับคนที่ทำคอนเทนต์ต่างๆทางสื่อออนไลน์ไม่แน่นะครับอาจจะมีคลิปใดคลิปหนึ่งของท่านนั้นกลายเป็นคลิปไวรัลนั่นเองนะครับเมื่อโพสต์ไปไม่นานนะฮะไม่กี่ชั่วโมงก็จะมีคนเข้ามาดูมาชมยอดวิวนี่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านภายในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วันเท่านั้นตัวท่านเองก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักของผู้คนโดยทั่วไปในระยะเวลาเพียงชั่วข้ามคืนนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีไพ่สูงสุดของผู้หญิงไพ่ที่ดีที่สุดของผู้หญิงนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้หากผู้หญิงได้เขาเรียกว่าดวงคุณนายส่วนผู้ชายที่ได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะครับคุณผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบนี้นั้นบอกได้เลยนะครับว่าดวงการงานของท่านจะดีมากๆผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้ามีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งมีโอกาสที่จะปรับอัตราค่าจ้างให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือดวงชะตาของคุณผู้หญิงชาวราศีสิงห์นั้นจะไปสมพงษ์กับคู่กับแฟนดีมากๆเลยนะครับหากว่าคู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนี่บอกเลยนะครับว่าจะทำให้คู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นได้รับการโปรโมทนะฮะขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นก็จะส่งผลย้อนกลับมาที่ตัวท่านนะครับตัวท่านเองนั้นก็จะได้กลายเป็นคุณนายคนใหม่นั่นเอง หากว่าคู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นไม่ได้ทำงานรับราชการไม่ได้เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจทำงานในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาทำธุรกิจการค้าการขายส่วนตัวก็จะทำให้การงานของคู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานดีมากๆการค้าการขายก็จะดีขึ้นตำแหน่งงานต่างๆของคู่ของแฟนของท่านนั้นก็จะปรับขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นปรับอัตราค่าจ้างปรับอัตราเงินเดือนใหม่นะครับหรือว่ามีรายได้พิเศษเข้ามาในลักษณะแบบนี้ก็จะส่งผลย้อนกลับมาที่ตัวท่านเช่นกันแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะไม่ได้เป็นคุณนายที่แท้จริงแต่ว่าต่อไปนี้ชีวิตของท่านนั้นก็จะสุขสบายดุจคุณนายอยากได้อะไรก็ได้นั่นเองนะครับส่วนคุณผู้ชายที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นทำงานร่วมกับผู้หญิงนี่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะราบรื่นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับติดต่องานที่มีผู้หญิงให้บริการนี่นะครับก็บอกได้เลยนะฮะว่าจะได้รับความร่วมมืออย่างดีนั่นเองนะครับยิ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชายชาวราศีสิงห์มีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงนี่นะครับบอกได้เลยนะฮะว่าหัวหน้างานของท่านนั้นจะมาช่วยเหลือ support ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชายชาวราศีสิงห์อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากว่าท่านมีคู่มีแฟนแล้วคุณผู้ชายชาวราศีสิงห์ท่านจะสังเกตดูได้ว่าในช่วงเดือนตุลาคมนั้นคนรักของท่านจะดูแลเอาใจใส่อย่างดีบางทีอยากได้อะไรเขาก็หามาให้เลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองดีมากๆนั่นเองนะครับไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนั้นถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจการค้าการขายที่จะดีสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงเช่นมีร้านตัดผมร้านเสริมสวยร้านทำเล็บร้านต่อขนตานะครับมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงหรือว่าธุรกิจนวดสปาเพื่อสุขภาพอย่างนี้เป็นต้นรวมไปถึงนะครับบางท่านนี่นะฮะที่ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางพวกอาหารเสริมต่างๆขายเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าแฟชั่นของผู้หญิงพวกเครื่องประดับของผู้หญิงจะถูกโฉลกกับท่านมากๆเลยนะครับธุรกิจการค้าการขายด้านนี้ในช่วงเดือนตุลาคมนั้นจะดีขึ้นเห็นๆนั่นเองนะครับส่วนบางท่านนี่นะฮะที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นพ่อค้าแม่ขายที่ขายผักขายผลไม้นะครับก็จะดีด้วยเช่นกันผู้ที่เกิดราศีสิงห์บางท่านนั้นอาจจะมีร้านดอกไม้รับจัดดอกไม้ทั้งดอกไม้สดดอกไม้แห้งก็จะมีลูกค้ามาอุดหนุนอย่างเนืองแน่นนั่นเองนะครับดังนั้นไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนี่นะครับจึงเป็นไพ่ที่ให้ผลดีมากๆกับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงของเดือนตุลาคมนั่นเองครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปกันบ้างนี่คือไพ่เจ็ดถ้วยไพ่เจ็ดถ้วยถ้าตีความหมายเกี่ยวกับอาชีพการงานที่จะดีสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็คล้ายๆกับไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนั่นเองก็คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงพวกแฟชั่นพวกกระเป๋ารองเท้าของผู้หญิงหรือแม้กระทั่งพวกเครื่องประดับนั่นเองนะครับก็ถือว่าดีมากๆด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีสิงห์กันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของเดือนตุลาคมที่บอกว่าจะโดดเด่นมากๆนั้นจะโดดเด่นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามกันแล้วกันนะครับนี่คือไพ่เจ็ดเหรียญนั่นเองไพ่เจ็ดเหรียญนั้นก็หมายความว่าการเงินการทองของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคมนั้นจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนะฮะเมื่อการเงินมีความมั่นคงแล้วอยากจะทำธุรกิจการค้าคนเรานี่นะครับเมื่อมีทุนมีรอนแล้วก็อยากจะประกอบอาชีพนะครับก็อยากจะหามาซึ่งทรัพย์สินมากมายเพื่อให้เราได้สุขสบายในอนาคตต่อไปนั่นเองนะครับไพ่เจ็ดเหรียญนั่นจึงหมายถึงว่าหลายๆท่านจะมีโอกาสได้ลงทุนทำธุรกิจการค้าการขายจะประสบความสำเร็จขอให้ตัวท่านเองนั้นมีความมุ่งมั่นต่อไปนะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนั่นเองส่วนไพ่แปดเหรียญนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ไพ่แปดเหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ท่านที่เอาเงินไปลงทุนไม่ว่าจะเป็นลงทุนในธุรกิจการค้าการขายจะได้ผลกำไรก้อนใหญ่กลับเข้ามานะครับท่านที่เอาเงินไปลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญต่างๆก็บอกได้เลยนะครับว่าจะสร้างผลกำไรสร้างเงินก้อนใหญ่ให้กับตัวท่านอย่างแน่นอนถ้ามีไพ่ใบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกิดราศีสิงห์ที่เป็นนักเล่นหุ้นเป็นคนที่ชอบเทรดหุ้นพวกนี้บอกได้เลยนะครับว่าโชคลาภการเงินของท่านนั้นจะดีมากๆจะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่กลับเข้ามาแน่นอนนะครับ ส่วนไพ่เก้าเหรียญนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดไพ่เก้าเหรียญนั้นจะใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะครับไพ่เก้าเหรียญนั้นถือว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงินการทองนั่นเองนะครับจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาจะได้มาจากตรงไหนล่ะจะได้มาจากธุรกิจการค้าการขายการงานของท่านแล้วจะได้มาจากโชคลาภในการเสี่ยงดวงต่างๆนะฮะที่ตัวท่านเองนั้นจะได้เงินก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับบางท่านนี่นะครับผมที่วางแผนที่จะซื้อบ้านซื้อรถในช่วงของเดือนตุลาคมถ้ามีไพ่เก้าเหรียญก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับการอนุมัติแน่นอนถ้าหากว่าขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้านนะครับได้บ้านหลังใหม่ได้รถคันใหม่อย่างแน่นอนนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับยังไม่พอนะครับตัวท่านเองยังมีไพ่สิบเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าถือว่าเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับไพ่สิบเหรียญนี่คือไพ่มหาเศรษฐีนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะร่ำรวยตั้งแต่หลักล้านหลักหลายล้านหรือว่าสิบล้านร้อยล้านเป็นพันล้านก็อยู่ที่พื้นฐานธุรกิจการงานของท่านนั่นเองนะครับชาวราศีสิงห์ที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นั้นจะปังมากๆเฮงมากๆเลยนะครับตั้งแต่เป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านจัดสรรต่างๆสร้างอาคารพาณิชย์ขายหรือแม้กระทั่งบางท่านนี่นะครับที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการรับฝากขายบ้านมือสองอันนี้ก็จะดีมากๆท่านที่เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนเป็นฝ่ายขายท่านเองนั้นก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นได้ค่าส่วนต่างเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับและก็ยังรวมไปถึงว่าชาวราศีสิงห์ท่านใดที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้นี่นะครับติดประกาศไว้นานแล้วแต่ว่าขายไม่ได้สักที เข้ามาสู่ในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นจะขายได้จะตกลงซื้อขายกันได้อย่างแน่นอนเตรียมรับเงินก้อนใหญ่ได้เลยนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ยังไม่หมดนะครับไพ่การเงินของท่านยังมีอีกนี่คือไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนั่นเองนี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วถ้าบอกว่าไพ่สิบเหรียญนั้นคือไพ่มหาเศรษฐีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนั้นต้องเรียกว่าไพ่อภิมหาเศรษฐีนั่นเองนะครับคิดเอาเองก็แล้วกันนะครับตัวท่านเองนั้นจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนผู้ที่เกิดราศีสิงห์บอกได้เลยนะครับว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะพลิกผันอย่างไม่น่าเชื่อนะครับดวงการเงินของท่านนั้นจะโดดเด่นมากๆในรอบหกปีเลยนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์เตรียมตัวร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีได้เลยนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีสิงห์กันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มต้นจากไพ่เจ็ดถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีสิงห์นั้นมีเสน่ห์ทั้งชายและหญิงเลยนะครับและไพ่ใบนี้ก็บอกว่าตัวท่านเองนั้นเจ้าชู้มากๆเลยนะครับจะมีคนมากมายหลากหลายเข้ามาในชีวิตของท่านนะฮะมีโอกาสที่จะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าสี่เศร้าขึ้นมาอย่างแน่นอนฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีสิงห์ท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วถ้าไม่อยากจะปวดหัวควรที่จะคบคนเดียวดีที่สุดนะฮะไม่เช่นนั้นตัวท่านเองนั้นจะปวดหัวมีปัญหาตามมาเยอะแยะอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่สองดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่หกถ้าเป็นเรื่องของความรักก็หมายความว่าคู่รักชาวราศีสิงห์นั้นจะมีเรื่องทะเลาะกันค่อนข้างบ่อยอาจจะด้วยความคิดวิธีการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกันมีมุมมองไม่เหมือนกันก็เลยทะเลาะกันหรือว่าอาจจะทะเลาะกันด้วยไพ่เจ็ดถ้วยนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็คือทะเลาะกันเรื่องของการคบซ้อนเรื่องของความเจ้าชู้ของท่านนั่นแหละซึ่งจะนำมาซึ่งปัญหาแห่งการทะเลาะกันได้สำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือไพ่ใบนี้ก็คือไพ่แม่นั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่าคู่รักชาวราศีสิงห์ที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะครับบางท่านนั้นบอกว่าแต่งงานมาปีสองปีแล้วอยากจะมีลูกตอนนี้ก็ไม่ได้ป้องกันอะไรอยากจะมีลูกมานานแล้วแต่ว่ายังไม่มีสักทีถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นตัวท่านเองจะได้รับข่าวดีนั่นเองนะครับจะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่คนใหม่นั่นเองได้เฮอย่างแน่นอนนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับส่วนไพ่ใบนี้ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักชาวราศีสิงห์ท่านใดที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ต่างฝ่ายก็คือต่างรักใคร่เอ็นดูชอบพอซึ่งกันและกันนั่นเองดังนั้นตัวท่านเองนี่นะครับจะตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยนะครับไม่ได้สนใจเกี่ยวกับพิธีรีตองใดๆไม่สนใจเกี่ยวกับการแต่งงานการจดทะเบียนสมรสนั่นเองนะครับบางทีคู่รักชาวราศีสิงห์บางท่านนั้นอาจจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศในดินแดนที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเราผู้คนสิ่งของต่างๆนั้นเจริญและพัฒนามากกว่าเราอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวนี่นะครับแม้ว่าจะเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ถ้าเกี่ยวข้องกับความรักดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นะครับพลานุภาพของไพ่ The World นั้นไปกดทับการแสดงอำนาจของไพ่ The Hangman ลงถ้าหากว่าทะเลาะเบาะแว้งกันก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าจะมีการเลิกรากันนั่นเองนะครับอาจจะมีการโกรธกันงอนกันแย่งห้องนอนกันนอน สองสาม วันอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะกลับมาคืนดีกันนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ